สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆพ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้มาพ้อกันช่วงเช้าๆเนาะจ้าวันพฤหัสบดี เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง พุ่นพ่อกับลูก มื้อนี้สามีอยู่บ้านเนาะจ้าเพราะว่าส่วนมากวันพฤหัสมื้อนี้ฟินแลนด์เขาสิหยุดงานกันเนาะจ้ะมันเป็นวันอีหยังหมู่พี่น้องแบบเหมือนศาสนาหยังสักอย่างนี่แหละเจี๊ยบก็บ่แน่ใจเนาะจ้ะแฟนเจี๊ยบบอกอยู่แต่ว่าเจี๊ยบก็บ่ค่อยเข้าใจส่ำใดแต่ส่วนมากก็สิมีคนหยุดแล้วก็ส่วนน้อยที่จะมีคนไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ ว่าแบบหมู่ไอ้สามีของเพื่อนเจี๊ยบเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ แต่ว่าสามีเจี๊ยบคือเขาหยุดมื้อนึงแต่ว่ามื้ออื่นก็ไปทำงานปกติ ตอนนี้ก็เลยพากันสิย่างไปห้างพี่น้อง ลูกชายเพิ่น อ๋อ ตบมือด้วย สิไปห้างเพราะว่าแฟนเพิ่นสิไปซื้อน้ำดื่มเพิ่น แล้วก็พาน้องหมาย่างหน่อยนึงแล้วก็ เพิ่นสิไปส่งเจี๊ยบบ้านพี่บุ๋มเนาะจ้ะพี่บุ๋มเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเพิ่นหาหมู่เนาะจ้ะแล้วก็บ่ได้พ้อเพิ่นโดนแล้ว ช่วงนี้เพิ่นก็สอบ แล้วก็เจี๊ยบก็สิว่าสิซื้อผัก ซื้อหยังไปพี่น้อง เอาไปเผื่อเพิ่นเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นว่าผักบ่ค่อยมี ฮะ เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง เบิ่ง ข้างทางดอกไม้งามงามอยู่ซีฟลาเวอร์ ดอกไม้สวยมากเอเมน วันนี้ไม่มีแดดเลย ครึ้ม มาเร็วมาเร็วมาแม่เร็ว เบิ่ง น้อยเซมๆน้อยให้ people leave เนาะ downstairs มาเร็ว <laughs> โอ้ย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  โอ้ยเบิ่ง ก็สิมาฮอด แวะซ้ายแวะขวา เพิ่นกำลังตื่นเต้นในการย่างเนาะจ้ะถ้าเบิ่งมื้ออื่นหมู่ลูกชายของแฟนเจี๊ยบเพิ่นสิมาเล่นนำพี่น้องหรือบ่งั้นหมู่เจี๊ยบก็สิไปหาเพิ่นเนาะจ้ะถ้าเบิ่งก่อน เป็นน้องเอมินเดือนเดียวเนาะจ้ะ มามามา ไม่ไม่ไม่ คุณน่ะ มาเร็วมาเร็ว เอมิน มานี่ เร็วเร็ว <laughs> He very excited เนาะ Don't run careful คุณน่ะคุณน่ะ คุณน่ะ เห็นพ่อกระโดดสิกระโดดตามพ่อมันเอาเอาเอา
Emil, Emil.
He want to jump same you.
ลูกชายได้น้ำผลไม้พี่น้อง เอเมนจะดื่มไหมเนี่ย แล้วก็เจี๊ยบก็ซื้อนมให้เพิ่นเพิ่มนะจ๊ะ นมแล้วก็ไก่ไว้เพิ่นกินข้าวอยู่กับพ่อเพิ่น แล้วก็น้ำเป๊ปซี่เอาไปบ้านพี่บุ๋ม เบิ่งผักแล้วพี่น้องบ่เป็นตาคือ ก็เลยว่าเดี๋ยวสิชวนพี่บุ๋มออกไปซื้อเนาะจ๊ะ อยู่ห้างเจี๊ยบมันบ่ค่อยมีผักแบบว่าสิกินกับก๋วยเตี๋ยวอะนะ ของแช่แข็ง อ่ะ มามัมเร็ว ดื่มไหมนั่นอ่ะ ดูด ดูด อ่ะ <laughs> No. Oh, one more time. มัมมัม Very new for him. คือแบบรสชาติใหม่สำหรับเพิ่นเนี่ย อาจจะยังไม่คุ้นเคย Him want careful. หนูก็ดูดเลยลูก ดูด อ่ะ ดูดอีก หลังจากกำลังรอแฟนเอาน้องหมาขึ้นไปไว้บนบ้านก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นไปส่งเจี๊ยบแล้วตอนกลับมามันสิยากเนาะพี่น้อง เจี๊ยบก็เลยสิมาให้เบิ่งผมนะจ๊ะ ที่ว่ามื้อนั้นเจี๊ยบว่ามันมีสีขาวๆ นี่ นี่สีขาวๆ แบบนี้พี่น้อง เจี๊ยบใช้แชมพูมื้อเช้า แชมพูที่ซื้อมาจากคลินิก ร้านยาเนาะจ้ะ ร้านหมอพี่น้อง ดีมาก เบิ่งว่า โอ้โห ปิดประตูแรงมาก เนี่ย พี่น้องเบิ่งว่า เนี่ย จากที่เจี๊ยบแบบมีได้หลายอ่ะ เนี่ย แทบไม่มีเลย มีแค่น้อยๆ เนี่ย ขาวๆ น้อยๆ แค่เนี้ย เนี่ย นี่ที่มันเป็นขาวๆ ตรงนั้นบ่ค่อยมีเลยพี่น้อง ดีมาก แบบ ผลลัพธ์ดีขึ้นอ่ะ ดีขึ้นแบบ 70-80% เลยอ่ะ เนี่ย แต่ก่อนเปิดจังซี่บ่ได้เนาะจ้ะ ถ้าเปิดแบบนี้เต็มขาวอากลาก อันนี้แบบ ดีขึ้นพี่น้อง ยอมรับแพงนำ มันก็บ่ได้ว่าแพงถึงขั้นเฮาบ่สามารถซื้อได้เนาะพี่น้อง มันก็โอเคอะ อย่างละ 10 ยูโรเนาะจ้ะ เจี๊ยบซื้อมาสองอย่าง เป็นประมาณ 24 ยูโรแหละ ถ้ามื้อนั้นถ้าเจี๊ยบจำบ่ผิด โอ้โห ดีขึ้นมาก ลูกชายก็นั่งข้างหลังพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันบ้านพี่บุ๋มเนาะจ้า พี่น้อง บรรยากาศข้างนอกคือแบบเขียวชอุ่มเนาะจ้ะ ถ้าบ้านเฮาพี่น้องฟ้าลายจังซี่ เห็ดออกเนาะจ้ะ Now everywhere color green and have flowers color yellow, you see. ซูนิม color white พี่น้องบอกแบบดอกไม้สวยมาก เยอะมาก ไอ้ดอกไม้เหลืองๆเนี่ย